ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพอกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่กับบรรยากาศยามเช้าก่อนปล่อยงัวออกจากคอกของชาปัญญาฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับเอาเปลือกมาล้างมายีดให้งัวกินในช่วงเช้าล่องท้องไปสักก่อนนะครับกว่าสิฮอดยามมื้อแลงนะครับสัวสิได้กินแพงโกลานะครับเพราะว่าในแปลงปล่อยก็ยังบ่พอสิมีหญ้าให้เล็มพอปานใดนะครับมีแต่หญ้าผีใบอ่อนๆนะครับแต่ก็พ่อได้เล่นเป็นกระสายอยู่หรอกครับแต่กะสีบ่มีพ่อได้ห้องท้องพ่อปานใดนะครับครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้นะครับชาปัญญาฟาร์มก็อ่า อยากสิมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับในปัญหาที่คนเลี้ยงวัวนะครับมักจะพบเจอนะครับแทบทุกคอกทุกฟาร์มนะครับก็สิเจอปัญหานี้แท้แน่นอนนะครับ น้อยหนักน้อยหนานะครับที่สิบ่เจอปัญหานี้นะครับกับปัญหา วัวตาเปียกครับพี่น้องครับ วัวตาเปียกคืออะไรนะครับวัวตาเปียกก็คืองัวที่น้ำตาไหลย่อยย่ำยางอาบหนาอาบแก้มนะครับเปียกหลายเปียกน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวงัวนะครับ บางกรณีมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากนักนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าสังเกตดีๆนะครับมันสิเป็นสัญญาณเตือนแก่ผู้เลี้ยงวัวเลยนะครับพี่น้องครับ งัวตาเปียกปัญหาเกิดจากจังนะครับสาเหตุนะครับสาเหตุในข้อที่หนึ่งนะครับ ก็อาจจะเกิดจากการมีเศษหญ้าหรือฝุ่นผงเข้าตาวัวนะครับ งัวหากินหญ้านะครับหาเล่มหญ้ารวมถึงกินหญ้าในร่างอาหารก็แล้วแต่นะครับเวลาที่งัวกินก็อาจจะมีเศษหญ้าเข้าตางัวแน่อาจจะมีฝุ่นผงเข้าตางัวแน่นะครับมันก็จะเกิดการระคายเคืองนะครับงัวเขากับบ่มีมือสิไปเอาหน้ามาลูบล้างหน้าคือคนนะครับเขาก็เลยต้องขับน้ำตาเพื่ออ่าเอาสิ่ง ที่ติดอยู่ในตาออกมานะครับว่าจะเป็นอาจจะเป็นเศษฝุ่นหรือเศษหญ้าก็แล้วแต่นะครับพี่น้องครับในส่วนของข้อที่สองนะครับ งัวน้ำตาไหลก็อาจจะเกิดจากวัวตัวนั้นเองนะครับอาจมี ความไวต่อแสงนะครับแพ้แรงลมนะครับงัวบางตัวอยู่ในที่ร่มนานๆนะครับพ่อแลนพ่อออกไปพ่อแสงแดดจ้าๆเลยก็อาจจะทำให้ สายตามันไวต่อแสงหลายน้ำตามันอาจสิไหลได้นะครับรวมถึงคันลมพัดแห้งๆแน่นะครับแล้วก็บ่กระพริบตาหันหาเหลี่ยมบ่ถือนะครับลมพัดแห้งหลาย บ่ค่อยกระพริบตากะน้ำตากะสิไหลได้นะครับในส่วนของข้อที่สามนะครับแมลงรบกวนครับพี่น้อง แมลงรบกวนเนี่ยบ่ว่าสิเป็นทั้งแมงมีแมงวันนะครับเหลือบนะครับ แมลงรบกวนเหล่านี้นะครับอ่าย่ามไปจับน้ำตัวงัวนะครับงัวก็อาจสิเอาหางสะบัดไหลนะครับอาจสิตีหูพับหูไหลนะครับแต่บัดที่นี่ขันแมงมันหลายนะครับไหลจากดากจากก้นจากโตนะครับมันก็มาจ่อตานะครับห้าลังเทียครับแล้วค่าเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความรำคาญแก่วัวนะครับงัวก็ใส่วิธีป้องกันตัวเองนะครับอ่าโปรเทคเจ้าของโดยการหลั่งน้ำตาเพื่อช่วยไล่แมลงนะครับ แม่นน้ำตาไหลๆกะย้อนแมงจอไหลนะครับบางแต่บางตัวก็เป็นงัวขี้ไห้นะครับน้ำตาพาหน่วยมันไวนะครับมันก็อาจสิน้ำตาไหลๆกว่าปกตินะครับครับพี่น้องในส่วนสามกรณีแรกนะครับอาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากมายนักนะครับเราสามารถจัดการได้นะครับทั้งถ้าเป็นมีแมลงรบกวนเยอะเราก็อาจจะต้อง ใช้ยาฉีดพ่นบริเวณคอกหรือฉีดตัววัวนะครับถ้ามันมีน้ำตาไหลแห้งก็เช็ดตาให้งัวนะครับเพื่อความสบายใจของเฮานั่นนะครับเพื่อลดอาการระคายเคืองของวัวด้วยนะครับแต่ข้อที่สี่ครับพี่น้องครับ เกิดจากปัญหาตาติดเชื้อตาอักเสบครับพี่น้องครับ ปัญหานี้เนี่ย เวลาที่เราเห็นวัวตาเปียกเห็นงัวน้ำตาไหลอาบแก้มเราต้องหมั่นสังเกตเลยนะครับว่างัวมีปัญหาอื่นร่วมด้วยหรือไม่นะครับนอกจากอาการตาเปียกของงัวนะครับงัวมีขี้ตาบ่นะครับคันมีขี้ตาสีขาวมีแนวโน้มว่า ตาสีอักเสบนะครับก็อาจจะต้องใช้ยาหยอดตานะครับ ก็ต้องหมั่นสังเกตงัวนำนะครับพี่น้องครับครับพี่น้องวัวตาเปียกก็เป็น สัญญาณบ่งบอกนะครับ อาจจะเกิดปัญหาในภายหลังนะครับ ถ้าตาเปียกเฉยๆนะครับอาจจะเกิดจากแพ้ แสงแดดแพ้แรงลมนะครับฝุ่นผงเข้าตาเศษหญ้าเข้าตานะครับตาเปียกย้อน แมลงวันแมงมีเหลือบเจาะนะครับ เราก็ต้องอฉีดยาพ่นยาเอายามา กำจัดแมลงนะครับรวมถึงป้องกันงัวให้งัวถือแมลงรบกวนน้อยลงนะครับแล้วก็ แมลงเหล่านี้แหละครับที่มันสิมักไปก่อให้เกิดปัญหาโรคติดต่อในภายหลังนะครับพวก lumpy skin นะครับโดยเฉพาะเหลือบนี่ครับมันสำคัญแห้งนะครับพี่น้องครับมันเป็นพาหะนำโรคอย่าง เป็นตาหนหวยพุ่นนะครับแมงวันนี่ยังบ่เท่าใดนะครับเหลือบนี่มัน กัดกินเลือดจากตัวหนึ่งไปสู่ตัวหนึ่งได้นะครับพี่น้องครับครับพี่น้องแล้วก็ ถ้ามีวัวมีอาการตาเปียก เฉยๆเนี่ยก็คือ ที่กล่าวมานะครับแต่ถ้าตาเปียกแล้วมีอาการอื่นร่วมด้วยนะครับมีขี้ตาขาวนะครับมีแนวโน้มว่า อาจจะตาอักเสบได้นะครับควรได้รับการหยอดตานะครับหรือเช็ดตาล้างตาให้งัวนะครับพี่น้อง ถ้าตาเปียกแล้ว มีขี้ตาเหลืองนะครับ ตาบวมแดงนะครับ ตัวนั้นตาอักเสบแน่นอนนะครับพี่น้องครับก็ควรแยกคอกและก็ต้องได้รับการรักษานะครับอาจจะย่อยาหยอดตาร่วมถึงอาจจะใช้ยาอื่นร่วมด้วยนะครับอาจจะเป็นฉีดยาแก้อักเสบให้งัวนะครับ แล้วแห้งแห้งๆเลยถ้าตาเปียกนะครับ มีขี้ตานะครับตาบวมแดงนะครับแล้วก็ มีขี้มูก บ่อยากอาหารนะครับ อันนี้นี่ถือว่าค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ ต้องได้รับการรักษาโดยเร่งด่วนนะครับก็โทรหาหมอมารักษาเลยครับแยกออกจากคอกแยกออกจากฝูงกักไว้ซะก่อนนะครับก็ต้องรีบได้รับการรักษาครับพี่น้อง ก็เป็นอ่า อี พี สั้นๆนะครับพ่อได้มาพ่อพี่พ่อน้องนะครับในปัญหาที่คนเลี้ยงวัวนะครับทุกคอกทุกฟาร์มพบเจอแท้แน่นอนนะครับปัญหางัวตาเปียกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สำหรับงัวบางตัวนะครับมันกะเป็นงัว เป็นลักษณะเป็นลักษณะเฉพาะของตัวงัวตัวตัวตัวนั้นนั่นเองนะครับบางตัวมันกะบ่ได้ขยันสีสะบัดหางไหลบ่ได้ขยันสีอ่า วี่หูไหลแม่งนะครับบางตัวมันก็ปล่อยให้แม่งเจาะมันกะน้ำตาไหลยำยางนะครับเบิดคอกเบิดฝูงเขาบ่มีปัญหาอย่างมีปัญหาแต่เจ้าของผู้เดียวนะครับถ้าไปเจองัวลักษณะแบบนี้นะครับไม่ควรซื้อมาเลี้ยงนะครับพี่น้องครับมันปกป้องเจ้าของบ่ได้นะครับคันแม่นเว้าตรงๆก็คือ งัวมันบ่เก่งงัวมันปึกนะครับพี่น้องครับคัน คันเป็นจังสันเนี่ยคือ งัวมันแม่งมันไปเจาะตัวอื่นมันไป ตอมตัวอื่นมาเขาไล่หนีจากตัวตัวของเขามาได้นะครับมาตอมเจ้าของผู้เดียวกับปล่อยให้แม่งตอมมันก็อืมนะครับพี่น้องมันก็ จะตาเปียกอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแมลงรบกวนเหล่านี้นะครับคันเป็นแมลงรบกวนที่มาเจาะตางัวนะครับมันก็สิมีรบกวนแค่ในช่วงกลางวันนะครับแมงวันมันก็นอนเว้นนะที่ครับแมงแมงวันมันออกหากินยามเว้นที่ครับเขาเลยเอิ่นแมงวันนะครับหรือว่าผู้ใดมีความรู้ในเกี่ยวกับแมงวันอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเพราะว่ายามมื้อคืนผมก็บ่เห็นว่าแมงวันมันสิจ่องัวนะครับเห็นแต่ยามมื้อเว้นนะครับคันตื่นเช้ามามันก็ออกมาหากวนงัวเลยนะครับพี่น้องครับครับพี่น้อง ก็ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับชาพยาฟาร์ม เราจะใช้เสมอนะครับว่า เราพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าผมก็บ่ได้เป็นปราชญ์แห่งการเลี้ยงงัวนะครับผมบ่ได้เจอปัญหาในการเลี้ยงงัวทุกอย่างนะครับผมบ่ได้มีความรู้แตกฉานบ่ได้มีความรู้กับงัวทุกเรื่องนะครับก็ต้องเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับประสบการณ์ผมเลี้ยงวัวมาแค่ สิบเอ็ด สิบสอง ปีนะครับมันบ่ได้หลายเลยนะครับบางคนเลี้ยงงัวมา สามสิบ สี่สิบ ปีก็ยังจะต้องได้อ่าก็ต้องเจอปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขบางปัญหาอาจจะเป็นปัญหาใหม่ๆนะครับก็ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันซะเนาะครับพี่น้องครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ สำหรับ อี พี นี้ชาวพญาฟาร์มกะขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รับชมได้ดีเสมอมานะครับขอบพระคุณผู้ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณผู้ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ชาปัญญาฟาร์มนั่นเลยครับเป็นกำลังใจให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเหมือนกันกับผมทุกท่านนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับชาปัญญาฟาร์มขอลาพี่ลาน้องไปสากรนะครับพบกันใน อี พี ต่อๆไปครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม